ก้าวเข้าสู่วัย 37 ปีไปหมาดๆสำหรับนักร้องหนุ่มสุดเท่ป๊อก ภัสสรกรสามีสุดที่รักของนางเอก มากกี้ ราศีซึ่งงานนี้เธอก็ได้เซอร์ไพรส์หวานใจอย่างเรียบง่ายพร้อมกับลูกแฝดทั้งสองคน น้องมีก้าน้องมีย่าพร้อมข้อความอวยพรว่า Happy Birthday Daddy ทั้งนี้หนุ่มป๊อกยังได้ยกครอบครัวพร้อมหน้าคุณพ่อสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์และคุณแม่ปุ๊กอาภัสรา ไปทำบุญที่วัดเรียบง่ายเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวโดยระบุข้อความว่า เอาบุญมาฝากครับทุกคน ขอบคุณทุกๆคนมากๆสำหรับคำอวยพรนะครับผมได้อ่านทั้งหมดเลย ขอให้คำอวยพรเหล่านั้นกลับไปหาทุกคนเช่นกันนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 37 is the new 27 don't worry guys Imma always stay fresh ปลมีก้าจะโทรหาใครครับ อัญประกาศคู่ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อวยพรและร่วมอนุโมทนาบุญกันมากมายก้าวเข้าสู่วัย 37 ปีไปหมาดๆสำหรับนักร้องหนุ่มสุดเท่ป๊อก ภัสสรกรสามีสุดที่รักของนางเอก มากกี้ ราศีซึ่งงานนี้เธอก็ได้เซอร์ไพรส์หวานใจอย่างเรียบง่ายพร้อมกับลูกแฝดทั้งสองคน น้องมีก้าน้องมีย่าพร้อมข้อความอวยพรว่า Happy Birthday Daddy ทั้งนี้หนุ่มป๊อกยังได้ยกครอบครัวพร้อมหน้าคุณพ่อสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์และคุณแม่ปุ๊กอาภัสรา ไปทำบุญที่วัดเรียบง่ายเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวโดยระบุข้อความว่า เอาบุญมาฝากครับทุกคน ขอบคุณทุกๆคนมากๆสำหรับคำอวยพรนะครับ ผมได้อ่านทั้งหมดเลย ขอให้คำอวยพรเหล่านั้นกลับไปหาทุกคนเช่นกันนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 37 is the new 27 don't worry guys Imma always stay fresh ปลมีก้าจะโทรหาใครครับ อัญประกาศคู่ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อวยพรและร่วมอนุโมทนาบุญกันมากมาย